เมื่อไม่นานมานี้ woody ได้มีโอกาสอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นเยาวชน และรวมไปถึงการแข่งขันกันในกลุ่ม AEC ครับ เขาบอกว่าเด็กไทยนั้นมีทักษะ มีความสามารถในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ในการท่องจำและในการเข้าใจหลักการของภาษาอังกฤษ แต่ถ้าพูดถึงการปฏิบัติแล้วเราอยู่ในตำแหน่งที่โหล่ที่สุดครับ นี่คือเหตุผลที่ผมได้ตัดสินใจมาที่นี่ครับ มาที่โรงเรียนติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ ที่มีเด็กๆในเมืองไทยลงเรียนมากที่สุด กับคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือครูพี่แนนครับ ที่สอนที่ enconcept E Academy เพื่อหวังว่าในคืนนี้เราจะได้คำตอบนะครับว่าถ้าประเทศไทยของเรานั้นจะก้าวหน้าไปยิ่งกว่าชาติอื่นๆใน AEC แล้ว เราจะต้องเตรียมตัวและทำยังไงกันบ้าง โรงเรียนกวดวิชาอันดับหนึ่งของเมืองไทย enconcept ครั้งล่าสุดที่ผมเรียนกวดวิชาน่าจะชาติที่แล้ว
อ๋อสวัสดีค่ะคุณ woody
สวัสดีครับ เมื่อกี้
ค่ะ
เดินผ่านเข้ามาเห็น
ค่ะ
นะฮะรู้ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยๆกำลังนั่งคุยกันผมเห็นโปสเตอร์ข้างหน้า
ค่ะมีแต่รูปตัวเองตลอดหลอนมาก
ที่ ไม่ใช่สิไม่ มีรูปหลายคนแต่สมัยก่อนผมจำได้ว่ามีรูปครูคนเดียวแต่ตอนนี้เริ่มมีอาจารย์หลายคนใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะเราก็พยายามหา
ครับ
successor หรือว่าทายาท
ช่วยพาดูบ้านหรือว่าพาดูอัครสถานหน่อยได้ไหมจริงๆมันมีกี่สาขาแล้วครับตอนนี้ในประเทศไทย
มา อ่า อัครสถานเลยนะคะ ตอนนี้มี35ค่ะคุณ woody
ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เราก็จะมีการเรียนการสอนทั้งห้องสดนะคะแล้วก็มีห้อง
ครับ
self
ครับผมไม่รู้ว่าไหนเข้าได้เข้าไม่ได้บ้างอันนี้
แบบนี้ เขาได้ค่ะ
ไม่รบกวนนะครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ครับ
เราไปแบบเงียบๆค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรนะ
ห้อง self ค่ะ
ห้องเซลล์คือ
ก็คือเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านคอมพิวเตอร์เป็น Student Extensive Learning Fitness
ครับ
ค่ะ
ครับ
น้องๆก็จะสามารถทวนได้ไม่จำกัดเนาะอย่างเวลาเด็กไทยขี้อายเงี้ยค่ะคุณ
ครับ
woody เขาก็สามารถแบบกรอกลับไปดูเนื้อหาที่แบบอุ๊ยครูสอนเร็วไปหรือว่าเขายังไม่เข้าใจได้หรือเด็กเก่งๆก็คูณ
ครับ
1.5x ไป
เขาดูสิ่งที่ครูพี่แนนสอนใหม่
เร็วๆใช่ค่ะ
แล้วก็มาทบทวน
บางคนก็ดูเป็นครั้งแรกเลยเขาก็เลือกที่จะเรียนแบบนี้
โรงเรียนเป็นอันดับหนึ่ง ในด้านการสอนวิชาภาษาอังกฤษผมคิดว่าผมพูดไม่ผิดเพราะทุกคนเขาพูดอย่างนี้
ค่ะ
คุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหม
ก็ เอางี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำค่ะพี่ woody คือจริงๆแล้วเนี่ย แนนก็คิดว่าเรื่องลำดับหรืออะไรเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าว่าเราทำอะไรมาบ้าง
อืม
นะคะคือ3คำเลยค่ะคุณ woody first best different
ครับ
คือเราเป็นสิ่งที่เราพยายามจะเป็นนะคะคือเราอยากจะเป็น เจ้าแรกที่นำเสนอสิ่งดีๆให้กับการศึกษา
อืม ครับ
นะคะคือเราอยากจะเป็นคนที่กล้าทำอะไรใหม่ๆ
อืม
นะคะก็คืออย่างระบบเซลฟ์เนี่ยก็เป็นที่แรกที่เราได้ทดลองทำแล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างโอเคเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ Memolody วิธีการสอนแบบที่ใช้เพลงอย่างเงี้ยค่ะคุณ woody ก็เหมือนกับเป็นอะไรที่ไม่เคยมี
ครับ
ก็ได้มีโอกาสได้ลองทำ
ครับ
Verbs verbs เราคงต้องดูจาก voice และ tense เราคงต้องดู helping verbs ต้องดูที่ not พร้อมทั้ง verb suffix n i e f i a n i จำได้เลยลองไปดู
ตอนแรกที่เปิดโรงเรียนมาเนี่ยมีเด็กมาเรียนอยู่7คนแล้วก็แบบกัดฟันแล้วก็อึดแล้วก็ทำต่อไปแล้วพัฒนาให้มันดีที่สุดจนวันนี้เราก็มีนักเรียนนะคะที่จบจากที่นี่เนี่ย
อืม กี่คนนะ
เข้าแพทย์ได้เนี่ยทั้งหมดที่เป็นแพทย์ทั้งหมดจาก 100% เนี่ยเป็นเด็กที่ผ่าน enconcept เนี่ย 70% ค่ะแล้วก็เด็กที่ติดเตรียมอุดม
โอ้โห ครับ
ที่ว่าเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยก็เกิน 50% รวมถึงนักเรียนทุนเนี่ยก็เกิน 50% ค่ะ
ตอน ครับ ตอนแรกที่เริ่มมันเป็นเหมือนกับห้องแถวเลยใช่ไหม
จริงค่ะ
7 คน
ใช่7 คน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะที่เริ่ม
ตอนนั้นอายุ18ค่ะตอนอยู่ปี 3ที่อักษรจุฬา
18 คุณคิดอะไรอยู่ตอนนั้นเนี่ยคิดจะมาเปิดติวเตอร์
ฮะ นั่นน่ะดิอ้าวก็
เออ
<laughs> มันเหมือนกัน
18 คนอายุ18นี่เขาไม่คิดจะเปิดโรงเรียนเลยนะคือเขาอาจจะคิดไปสอนตามบ้านต่างๆแต่ว่าไม่มีใครคิดจะ
มันอาจจะ
รวบตึงมาสอนที่ที่เดียวเออ
รวบตึงเลยนะพี่ คือณจุดนั้นเนี่ยเราผ่านสอนตามบ้านแล้วก็ผ่านสอนตามคณะตามโต๊ะมาแล้วนะคะแต่ว่าแนนก็รู้สึกว่าเราอยากสร้างให้เป็นโรงเรียนที่อบอวลไปด้วยมิตรภาพ
ครับ อืม
ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องมากกว่าที่จะเป็นแบบครูกับนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยสอนตั้งแต่ประถมปลาย
ครับ
นะคะไปจนถึงบุคคลทั่วไปคนทำงานแล้วก็นิสิตนักศึกษาค่ะคือคอร์สเราเนี่ยมีตั้งแต่ grammar vocabulary สอบเข้าเตรียมอุดมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็มี
ครับ
TOEFL IELTS รวมถึงสอนพูดด้วยนะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าอายุ30-40ก็มาเรียนได้
ก็มาเรียนได้อย่างบางทีผู้ปกครองนะคะมารอรับน้องๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เรียนเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
ถ้าผมอยากจะเรียนเพื่อจะเกลาภาษาอังกฤษก็ได้ด้วยเหมือนกัน
สามารถค่ะ
เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ๋อ Memory ครับ
Memory
Memolody คือการเรียนด้วยเพลงค่ะ
ความฝันคือ
อยากเป็นหมอครับ
อยากเป็นหมอ So you know how to speak English now.
Come on, don't be shy. How old are you?
How old are you?
เออ I'm 10 years old.
You're 10 years old.
Oh, very good.
So what school do you go to?
In St. Dominic School.
St. Dominic School. Okay.
Right.
Nice to meet you. My name is Woody. And your name is?
It's 10.
Dan. Thanks for <laughs> talking to us, okay?
All right.
You can go back to your lesson now. I think he's a bit shy.
Yeah.
Yeah, he's a.
You know, a typical Thai student
When you have Thai kids who are shy, and I think most of them are shy,
is usually shy. Yeah. Right.
how do you deal with them? I mean, how do you break the ice? How do you make them become not shy? Like
I think the thing is you have to transform what's boring
me or you? Yeah.
or what they're afraid of
Yeah.
into something fun,
Yeah.
easy, and connect.
Okay.
Yeah. And I used a lot of media, a lot of methodologies, and also technology
Yeah.
for that.
Yeah.
ก็จะมีX Class นะคะคือเป็นห้องที่ใช้ในการสอนสดโดยใช้แท็บเล็ตมา
คือ ครับ
เหมือนกับแท็บเล็ตเนี้ยช่วยในการให้เด็กมีส่วนร่วม
อืม
ทำให้แนนเนี่ยรู้ว่าเด็กคนไหนเข้าใจไม่เข้าใจ
ห้องเรียนอยู่ไหนนะฮะ ให้
ค่ะ
ครูพาไปดูนิดนึงนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ปกติ woody จะนั่งหลัง
ดี
เพราะข้างหน้านี่
อ๋อ
จะครูจะมองหน้าไง
ค่ะ
อ้าวชื่ออยู่ตรงนี้ด้วย
มีค่ะ
ทุกคนต้องใส่ชื่อ เพราะครูจะได้เรียกถูก
ใช่ค่ะ แล้วก็
หย่อยลี่
ครูจะได้จำ
เฮ้ยหย่อยลี่นี่มันใครตั้งให้อ่ะ
<laughs> ชื่อเก๋อ่ะ
ที่จริงชื่อเฟิร์สครับแต่เพื่อนชอบเรียกว่าหยอย
หย่อยและลี่มาจากไหนฮะ
เขาเติม
อะไรอะไรนะเติมเอง ชื่อนายเก๋มากเลยอ่ะตบมือให้กับครูหน่อยครับมาเย้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Enconcept E Studio ค่ะ Studio ที่มีการสอนรูปแบบที่เหมือนรายการทีวีหรือโรงงานนรกค่ะน้องๆค่ะ
ร้องงานนะน้องครับคุณอยากร้องงานรายการทีวี
น้อง woody ค่ะ
รายการทีวีครับ
จะหักสิทธิพิเศษเลยนะคะ ก็วันนี้มีคำศัพท์จะมาแชร์ค่ะนะคะมาดูกันนะคำแรกเป็น
ครับ
vocabulary class ละกันเนาะนะ ตัวแรกนะคะคำนี้อ่านออกเสียงพร้อมพี่แนนนะคะ nostalgia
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 แปลว่าอะไรคะ
โรค
โรคที่แบบคิดถึงบ้านหรือคิดถึงอดีตอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนแบบคนแก่มักจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะ อายุมากเราก็จะนึกถึงแบบวัยเยาว์อะไรอย่างงี้ค่ะนะคะอันนี้เราก็อาจจะแบบจำไม่ค่อยได้ อันนี้เป็นบางทีเป็นศัพท์ SAT หรือศัพท์ TOEFL นะคะเรามีเคล็ดลับยังไงนะคะลิงก์กับนะภาษาเดิมของเรา พี่แนนชอบกินเต้าเจี้ยวมากนะคะ แต่มันไม่มีเต้าเจี้ยวอ่ะ no เต้าเจี้ยว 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 nostalgia โนเต้าเจี้ยวโนเต้าเจี้ยว nostalgia เจือจางหรือว่าละลายค่ะ
โนเต้าเจี้ยว โนเต้าเจี้ยว nostalgia
ตัวนี้อ่านออกเสียงว่า dilute
ได้หลุด
ได้หลุด ได้หลุด
ได้หลุดได้หลุดเจือจาง
dilute เจือจางอีกทีค่ะ ได้หลุด
ได้หลุดได้หลุดได้หลุดเจือจาง
ได้หลุด dilute เจือจางน่ารักอ่ะน้อง woody คะ อันนี้ออกเสียงว่ายังไงนะ
Serendipity.
ใกล้เคียงแล้วนะคะไม่
Serendipity.
ใกล้เคียงมากเลยค่ะ
Serendipity. โอเค
นะคะ serendipity
Serendipity
เขานี่จะได้ใช้แท็บเล็ตแล้วค่ะนะคะ X class เนอะ
อย่าก๊อปสิแบมแบมนี่แบมแบมมาชอบแอบดูของผมอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครแอบดูใครนะคะ เด็กชาย woody นี่สนมากเลยนะคะ
Done แล้วก็ submit นะครับ
submit ได้เลยค่ะ
Submit.
เราอาจจะโชว์หรือไม่โชว์หน้าจอนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องอาจจะลอกกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถเห็นได้หมดเลยค่ะ บอกมาได้เลยว่า 23 คนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีตอบมาแล้ว 19 คนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ 20 คนแล้วค่ะนะคะ 21 คนแล้วค่ะมี
และอีกสองคนน่ะ
อ้อ
ใครอ่ะช้ามากเลยอ่ะ ไหนอ่ะ ใคร
อย่าเจียวจ้าวนะคะ อย่าเจียวจ้าวค่ะ
ครับโทษครับโทษครับโทษครับ
นะคะ
So slow, so slow.
โปรดอยู่ในความสงบนะคะค่ะ นะคะคือ
ตอบยัง
อันนี้เนี่ยมีผิด1คนเราก็จะเห็นเลยนะคะ
อ๋อ
โอเคเนาะสำหรับคนที่นะคะยังได้คะแนนไม่เยอะก็อย่าเสียใจไปนะ การสอบไม่ได้วัดว่าเราโง่หรือฉลาดเลย มันแค่วัดว่าเราพร้อมหรือเปล่า
อ่า
นะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวมากพอวันหนึ่งเราก็ทำได้เหมือนกันค่ะฉะนั้นเราต้องดึงพลังขึ้นมาปลุกใจกันดีกว่า
อ่า
นะคะ ขอเป็นคาราโอเกะขึ้นมาเลยนะคะ
สักวันต้องถึง
สัก
จุดหมายที่เธอตั้งใจ
จุดหมายที่เธอ น้องคะมีเสียงแค่นี้เหรอคะ
เอาไว้
แหกปากค่ะแหกปาก
ให้รู้ว่า เรา
จะดีเหรอเนี่ย
ชนะตัวเองได้ไหม
ภาพนี้ออกทีวี สุดยอดนะคะ สุดท้ายคือ reasons to die for นะคะ แล้วเรามีเหตุผลมากพอที่เราจะตายหรือยังนะพี่ก็คิดว่ากับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านไม่หวังอะไรมากไปกว่าว่าวันหนึ่งที่ท่านไม่อยู่ น้องๆทุกคนอาจจะอยู่บนโลกใบนี้ได้ เป็นอย่างดีพึ่งพาตัวเองได้โดยที่ท่านไม่ห่วงนะคะ แล้วน้องเป็นอย่างนั้นหรือยังลูก <laughs> อย่าแย่งกันนะคะ เราต้องเป็นที่พึ่งนะคะให้กับตัวเองแล้วก็กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะฉะนั้นนะคะก็ฝากเป็น2คำถามนะคะ ให้น้องๆแล้วกันนะคะสู้ๆทุกคนค่ะ
ต้องบอกแล้วครับว่าครูพี่แนนเนี่ยเป็นมากกว่าคุณครูครับ กับการดูแลใส่ใจเด็กๆ โดยไม่หวังสิ่งที่เรียกว่ากำไรครับ รู้สึกได้เลยแหละครับว่าถ้ามีคุณครูน่ารักน่ารักแบบนี้เยอะๆ เด็กไทยหลายๆคนต้องโชคดีเป็นอย่างมากทีเดียวครับ โอ้ที่ฟังแล้วรู้สึกชอบตรงที่ว่ามันมีเหมือนกับ หลักธรรมะเข้ามา ด้วย เป็นคนศึกษา
ค่ะ
หรือว่าปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ก็ปฏิบัติมา10 กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
สนใจเรื่องนี้ค่ะ
แล้วมาสอดแทรกในวิชาด้วย
ค่ะ สอดแทรกตลอดเลย
อย่างเย็นมากเลย
ค่ะ
เมื่อกี้ประโยคสุดท้ายที่คุณบอกว่าอะไรนะอะไร
Reasons to die for
reasons to die for ทำให้ผมคิด ถ้าแปลเป็นไทยคือ
เราเนี่ยมีเหตุผลมากพอที่เราพร้อมจะตายหรือยัง
อืม
ก็คือเหมือนกับเราได้ทำอะไรเนี่ยเต็มที่แบบอย่างที่เราอยากทำแล้วก็ สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นเนี่ยได้มากพออย่างที่เราตั้งใจไว้หรือยัง
ระหว่างคนดีคนเก่งครูว่าอันไหนสำคัญกว่ากัน
แต่ว่าดีเนี่ยมีหลายระดับค่ะคุณ woody ดีในระดับหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราไม่เบียดเบียนคนอื่นใช่ไหมเราไม่ทำร้ายใครไม่คิดร้ายต่อใคร ถ้าดีอีกระดับหนึ่งเนี่ยคือเป็นดีที่ประกอบด้วยปัญญา
อืม
คือถ้าดีแล้วเก่งด้วยเนี่ยมันจะสามารถทำประโยชน์ได้เยอะมากเราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกให้กับสังคมได้
ครับ
แล้วเราก็เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้
ครับ
ฉะนั้นแนนว่าบางทีมันก็เป็น trap หรือเป็นกับดักเหมือนกันเคยได้ยินเยอะมากในยุคนี้ที่ว่า
อืม
คุณพ่อคุณแม่กับน้องๆจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเรียนเลยมันหนักหัวเปล่าๆเนี่ยรกสมองเดี๋ยวมันจะเครียดมันจะไม่มีความสุข
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา อยู่ในวัย ที่ใฝ่หาความรู้แล้วเรารักที่จะเรียนรู้ แล้วที่สำคัญเนี่ยวัยเนี้ยมันมีผ่านเลยไปนะคะ
อืม
เราสามารถกระตุ้นให้ลูกของเราเนี่ยออกจาก comfort zone อะจุดที่เขาสบายใจจุดที่เขาแบบพอใจแค่นี้แล้วเราโยนเอาความท้าทายอะไรใหม่ๆให้เขาฉะนั้นแนนคิดว่าความดีความเก่งนะต้องไปด้วยกันโดยที่ถ้าเก่งก่อนได้เนี่ย
อืม
แล้วค่อยดีเนี่ยจะมีประโยชน์กับสังคมมากกว่าค่ะ
ครับ ถามว่าวันนี้เรา เติบโตมายิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากันเงิน เด็ก ความรู้ เทคโนโลยี อะไร
เรารักในการเป็นครูอะมันมีความสุขเวลาที่เด็กเดินเข้ามาแล้วบอกว่าขอบคุณพี่แนนมากนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่แบบพี่เปลี่ยนชีวิตหนูพวกนี้ค่ะมันทำให้เรามีพลังอะ ที่เราจะทำ อยากจะสอนมากขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราตั้งใจหรือมุ่งมั่นกับอะไรมากพอแล้วทำให้มันสุดขยี้ให้ถึงที่สุดเนี่ยแนนว่าเราทำงานหนักอะมันก็ความสำเร็จก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นผลพลอยได้
อืม ครับ
นะคะนี้เนี่ยในมุมมองเรื่องของธุรกิจหรือรายได้เนี่ยมันเป็นเรื่องรองมากๆคำถามที่ถามเด็กมันคือคำถามที่เราผ่านกับตัวเองมาแล้วอะ
ครับ
อิน
เออ
<laughs> คือถ้าเราอะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำในทุกๆวัน
ครับ
แล้วเรามาด้วยสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เป้าหมายที่อยากจะให้เด็กเก่งภาษาอังกฤษอยากจะให้เด็กมีธรรมะอยากจะให้เด็กใช้ชีวิตแล้วมีความสุขพร้อมกับความสำเร็จเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำงานเป็นครูต่อไป แต่พี่แนนเลือกนะคะที่จะพูดเรื่องความเป็นแม่ค่ะ เพราะว่าไม่มีคุณแม่ ไม่มีพี่แนนในวันนี้ค่ะ
ดีจังเลยที่ทุกเช้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณมีเป้าที่ชัดเจนแล้วว่าคุณจะต้อง ตื่นมาทำอะไร เนาะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับเห็นวิธีการสอนเห็นหลักการแล้วเราชื่นชอบ
ค่ะ
มานี่ก็คือกะมาเยี่ยมเยียน
ค่ะ
สถาบันสอนภาษาอังกฤษอันดับหนึ่งประเทศ แต่ไม่คิดว่าวันนี้เราจะได้รับปรัชญาชีวิตแล้วก็ได้รับพลังงานมหาศาล จากคุณครูไปเยอะมาก ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
Hug.
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้เหรียญทองโอลิมปิกเนี้ยน้องชื่นชมเขามาก น้องยืนดูเขาที่ขอบสระเขาว่ายตลอด แต่ถ้าน้องไม่กระโดดเลยว่ายเองน้องจะเก่งได้ไหมไม่มีทาง
อยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป